ฮัลโหลฟูดีวันนี้เราอยู่กับ OnionL Mc เหมือนเดิม <coughs> ไอ้ไกลลงไปละ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ PirateZ แอดมินยังไม่รู้เช่นเดิม ไอพีทลงเลย ให้ทับ spawn เลยไป ตอนแรกเวลาเข้ามามันก็ login ตามเดิม นี่คือของ login ครั้งแรก นี่ก็มี quest มันจะมีดาบในนี้อยู่ แล้วก็
Quest ใช้เนื้อไก่ในการแลก
ดาบ
แล้วก็กล่อง login ครั้งแรกมันจะมีให้เอา
มันดาบผู้เล่นใหม่เดี๋ยว
แต่เราเอาไปแล้วแค่นั้นแหละ
เออ เนี่ย
ไปดูหน้าของฟรีกัน
มันจะมีไอ้มันจะมีนี้อยู่ด้วยเราก็คลิก ระยะ
นี่สมุดสมุดอะไรวะ สมุดเมนู กดเข้าไปเลยมีวรรคเดี๋ยวค่อยอธิบาย
นี่เพจ
เลือกเพศ
อันนี้ก็ของฟรี
เลือกเอาของฟรี ดาบเหล็ก ไม้บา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 รัวๆเลย แล้วก็มีท็อต เตียง โต๊ะครับ
เปิดเตียงไง
กล่อง
เนี่ยมีอาหาร
มีเตาเผา แล้วมี item frame มีอาหาร แล้วก็มีแร่ให้รับต่างๆแร่ละ2
เนี่ยของฟรี แล้ว เรากดไปแล้ว
อัน
นี่อะไรเนี่ยชายา นี้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งนี้ไม่มีอะไร
เข้าไม่ได้เมื่อกี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น EXP ฟรี
กดเล่น กดไม่ได้
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซื้อลาปิส 10 อันต่อ
ที่ขายลายพีช
2,000
นี่ก็ที่ฟาร์มของนี่รีแพร์ออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากเลยนี่
Repair Hand ใช้ 100 Repair All ใช้ 1,000
ใช้นี้ทับ spawn เลย ใช้มันคุ้มหน่อย เดินพอทับ spawn มันก็ด้านขวามันจะเป็น quest แต่เพิ่มนี้มันมี new quest ด้วยแต่ new quest ไม่รู้อะ
ค่อยทีหลัง
ก็ มาดูเอาเองมาดูเอาเอง
ค่อยทีหลังสิ
ไม่เป็นไรหรอกมันใกล้ๆเดิน ที่จริงไม่ต้องบอกอะไรเนี่ยมันมี warp ตรงนี้อยู่เนี่ย JFK แล้วนี้มัน มี warp ตรงนี้ด้วยแล้วก็มันมีระบบอะไรนะ ที่รับเงินฟรีเนี่ย
ATM
3,000 เมื่อกี้
แบบรออยู่นานเท่าไหร่ก็รับเงินเท่านั้นนะ
1 นาที30 บาท ใช่ไหมกาย ใช่แหละอันนี้ก็ PC ธรรมดา เทรดได้
ทำไมอะเขย่าหัวบอกว่าใช่เหรอ
<laughs> ไหนเขย่าไหม เขย่าสิอ้าวนี่ก็ shop ปกติก็ไม่มีอะไร แต่เพิ่มนี้protect
มีสิ protect
ใช้ดอกไม้แลก ซื้อไม่ได้
แล้วก็ protect อื่นมันมีซื้อด้วย
มีซื้อแพงโคตร ข้างบนก็จะเป็นที่ขายของมีสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนู้นตรงนี้ก็ขายของ ไม่อันเนี้ยเอาของมาขายอันนี้ขายของ 12,000 ฝั่ง
แต่ถ้าแนะนำนะ เอาของนี้มาขายได้ดีมากเลย
อะไร
นี่อะไรนะ cocoa bean กับ
กูบีน
potato เนี่ย แล้วไข่หนึ่งฟองอ้อไข่16ฟอง
ไปตู้ต้องเผาเลยวะ ขายดีเหรอ250เอง
ขายดี
นี่ก็เป็นที่แย่งกันกดอีกสาม
แต่ว่ามันเป็นหนึ่ง stack ไง ถ้าเป็นหนึ่ง stack นั้นมาคูณใส่กันเป็น1,000พอได้พัน
นี่ก็มีของขายตามปกติ
พออันเหนือมันแค่ 500
ตามโอ้โหนี่อะไรเนี่ย King of Star โอ้โหโคตร โคตรโหด
มีคนเติมด้วยเนี่ย ดาบ70
มันก็มีของเติม นี่ก็เป็นกิจกรรมอะไรไม่รู้อะไม่เคยเข้า
แล้วมีป้ายแย่งกันกดด้วยนะนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
นี่ก็ของนี้ของหายากอย่าไปทำมันเลย ยากเกิน
อย่าไปทำเลย
แบบ
ทุ่มเททุกอย่าง
พี่นุเข้ามา
กระโดดสองบล็อก
นี่อะไรเนี่ย Master Key Event เหรอ อ๋ออะไรของอีเวนต์ นี่ก็ warp ต่างๆเข้าไป ปึ๊ก อ่ะ ก็มี warp ไม่มาก แป๊บหนึ่ง ออกมาละ ติด <laughs> โอ้ยติดอันนี้ก็มีวะไปกลับ มีว่าไม่มีอะไรมาก มีอะไรอีกเนี่ย ฝั่งนู้นรู้สึกว่ามีอะไรอยู่
อยู่ไหนเนี่ย
มีเดอะโพ
อ๋อมี special quest
ไม่รู้อะ
ไปดูกัน
เป็นไง NPC แอบ พ่อมดหรือแม่มดเนี่ย ไม่มีอะไรแลก ทำมาเพื่ออะไร อ๋อ ตรงนี้มี โอ้โห โคตรโหดเลย ไกลไม่พูดเลยรอบนี้ นี่ก็ของเติมของโดเนท อ๋อ ก็แพง
นี่แต่เทศกาลมันหมดไปแล้ว
<laughs> เทศกาลหมดไป
มันหมดตั้งแต่ 20 เมษา
ไม่นาน นานอยู่ ไม่ใช่ไม่นาน เมื่อวานเมื่อกี้เราติดกัน เพนเมนู นี่ก็ของเมนูตรงเนี้ย นี้มีหน้ากากอีกาทำหน้ากากทุเรียน
หน้ากากอีกา
นู้นมีอะไรบ้างเนี่ย
ไปทางนี้ทางอะไรวะ
น่าจะไม่มีอะไร
ไม่เคยมาสำรวจ
โล คุก นี่คุก
อ๋อ
ไป ก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาโปรโมท เล่น ไป
เล่นๆนี่คือแอดเขาไม่ได้จ้างนะ โปรโมทเอง
<laughs> ยังไม่รู้เลยเนี่ยแอดเนี่ย
แอดเซิร์ฟนี้ยิ่งไม่ค่อยอยู่ในเซิร์ฟเลย
อันนี้อะไรเนี่ย เออ เบสนี้ enchant เองดีกว่าเยอะเลยนะ อ๋อมันใช้อัปเกรดได้มันอัปเกรด
แลกปลา
ไปคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝาก มาเล่นเซิร์ฟนี้ด้วย เล่นเล่นกันเยอะๆ เออแค่นี้แหละ บ๊ายบาย